วันนี้หมอเพชรมาวิเคราะห์เบอร์มือถือให้กับทางคอมเมนต์นะครับของคุณชนานะฮะเป็นพนักงานโรงแรม เบอร์ที่ได้ใช้มามีกลุ่มตัวเลขเสน่ห์ดึงดูดค่อนข้างที่จะดีนะ เป็นเสน่ห์น้ำมันพราย ช่วยเกื้อหนุนให้ตัวผู้ใช้มีเสน่ห์น่ารักทำงานบริการได้คือ 923 และในเบอร์มีกลุ่มตัวเลขสติอยู่ตรงกลางเนาะก็คือ 355 ยังมีความน่าเชื่อถืออยู่ในตัวเอง ผู้ใหญ่เมตตานะฮะผู้ใหญ่มักจะดึงตัวเราเข้าไปทำงาน หรือว่าเรียกเราอยู่เสมอเนาะแล้วปิดด้วยตัวเลขเสน่ห์ตรงนี้ผมติดนิดนึงก็คือว่าเวลาใช้ตัวเลขกลุ่มเสน่ห์ในเบอร์มือถือแล้วอยู่ 2 ตัวท้าย อาจจะทำให้เราเป็นคนที่ใจดีใจอ่อนใจง่ายให้กับคนอื่นได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเบอร์นี้มีการสลับตำแหน่งนิดนึงเนาะให้ถูกต้องตามหลักของเบอร์มงคลก็จะสามารถใช้ได้และเห็นผลดีได้เช่นกันครับดังนั้นเบอร์นี้ถ้าหากว่าคุณจะใช้ยาวๆใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่อยากจะให้เปลี่ยนนิดนึงก็คือปรับตำแหน่งให้มันเหมาะกับอาชีพ แล้วก็ส่งผลกับจิตใจของเราได้เหมาะสมมากกว่า ถ้าคุณสนใจเปลี่ยนเบอร์มือถือโดยนักวิเคราะห์กับทาง Mu-Station สามารถติดต่อกลับมาหาเราได้นะครับ ราคาพิเศษเพียงแค่ 499 บาทเท่านั้นเองครับ